เราไม่ได้มีความรู้ทางด้านบัญชีหรือการเงินมาเลย เราก็คิดแค่ว่าเราอยากทำเราอยากขาย ขายแล้วทำไมไม่เหลือ ได้แต่ความเหนื่อยกลับมา การเติบโตของธุรกิจเราอะควรไปได้ไกลและเร็วกว่านี้ แต่เรามาสะดุดทางด้านตรงนี้ค่ะ มันทำให้เรา ช้าลง สวัสดีค่ะ ทัชพรแสงโสพลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Magnum Trading ค่ะ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายหอยจ้อปูในแบรนด์เมย่าจ้อปูในจังหวัดระยองค่ะ เริ่มทำจากทำเองจนยอดมันเติบโตก็เลยเปิดเป็นร้านที่อยู่ที่หน้าบ้านเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำการผลิตหอยจ้อปูเนี่ยค่ะ ตอนเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเราก็คิดแค่ว่าเราผลิตหอยจ้อปูมาล็อตนึงเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราก็หารออกมาปุ๊บเราก็จะขายเท่านี้ โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมันในการที่จะเป็นต้นทุนของเราอีกส่วนหนึ่ง แต่การทำธุรกิจอ่ะมันต้องเจาะลึกไปถึงกระแสเงินสดด้วย ต้องคิดต้นทุนกำไรแบบไหน ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ก็เลยเริ่มศึกษาทางด้านบัญชีบ้าง แต่ว่าเราก็ศึกษาได้แค่เบื้องต้น ไม่ได้มีแบบเจาะลึก จริงๆแล้วเมย่าจอปูเนี่ยค่ะเป็นสมาชิกของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะคะ พอเราเห็นประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับคอร์ส DIPROM Financial Literacy เนี่ยเราก็เลยสนใจเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ เขาก็สอนตั้งแต่ความรู้เบื้องต้นอยู่แล้วค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยการแนะนำเชิงลึกให้กับผู้ประกอบการ คือเราสามารถถามตอบกับอาจารย์ได้เลยค่ะ ตอนที่ปรึกษาเชิงลึกว่าเราสงสัยทางด้านบัญชีตัวนี้ ทางด้านเอกสารตัวนี้ต้องทำยังไงถึงให้มันถูกต้อง ถึงจะเข้าแหล่งเงินทุนได้ดี เป็นเอกสารที่ทางธนาคารเชื่อถือ ในการที่จะยื่นขอแหล่งเงินทุนกับธนาคารค่ะ พอเราเข้าร่วมโครงการนี้ก็ทราบว่าธนาคารมีกองทุน แต่ว่าเรื่องเอกสารเนี่ยเราต้องมีความพร้อมด้วย ซึ่งอาจารย์เขาก็จะแนะนำว่าระบบหมุนเวียนการเงินธุรกิจของเราเนี่ยกระแสเงินสดของเราควรอยู่ที่เท่าไหร่ ในการที่จะยื่นขอแหล่งเงินทุนกับธนาคารค่ะ ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะไม่ได้เติบโตได้เยอะขนาดนี้เลยจริงๆค่ะ ขอบคุณและดีใจมากที่ได้ร่วมโครงการนี้นะคะ เพราะว่าการวางแผนทางด้านการเงินและบริหารหนี้สินเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากสำหรับผู้ประกอบการที่จะดำเนินการทำธุรกิจนะคะ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเราต้องการทำธุรกิจให้มันเติบโตหรือขยายให้มากขึ้นเนี่ยเรื่องการบริหารการเงินเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอะค่ะ support ได้ทุกเรื่องทุกคอร์สที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ให้ติดตาม Facebook กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม DIPROM ค่ะ